วันนี้รีวิวร้านกาแฟลับในซอยชัยสถิตหนึ่งซึ่งมารีวิวครั้งนี้เป็นร้านกาแฟพ่อแม่ของผมเอง ชื่อว่าร้านลุงดำเอาล่ะทีนี้มาไม่ให้เสียเวลาเดินกันดีกว่า
Twelve seconds later.
ถึงแล้วครับร้านกาแฟที่ตามหาซอยเลิกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าได้ดูนะครับเมนูร้านนี้ก็จะมีเยอะอยู่มากนะครับทั้งลุงดำยกล้อกาแฟโบราณเนสกาแฟมอคค่าโอเลี้ยงชานมชาเขียวชามะนาวโกโก้นมสดน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวโซดาบลูฮาวายสตรอเบอรี่โซดาน้ำเขียวโซดาน้ำแดงโซดาโอวัลตินไมโลชาบ๊วยน้ำบ๊วยโซดาและอีกมากมายนับไม่ถ้วนโอ้ยเหนื่อย เอาชาเขียวหวานน้อยดีกว่า กระดิ่งเรียกเผื่อแม่ค้าไม่อยู่ Alright ได้มาแล้วครับชาเขียวนมหวานน้อย เอาล่ะทีนี้มาลองชิมกัน ร้านกาแฟลุงดำ by ลุงโจ้นั้นจะตั้งราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท แก้วใหญ่และถุง สามสิบ บาท ส่วนไข่มุกน้ำผึ้งและมะนาวเพิ่ม ห้า บาท แล้วลูกค้าอาจจะสงสัยว่ามะนาวนี้จะใช้กรดมะนาวหรือเป็นมะนาวจริง คำตอบคือมะนาวจริงครับ มะนาวสดๆเลย น้ำผึ้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้จะทำอีกเครื่องดื่มหนึ่งที่มีชื่อว่าน้ำผึ้งมะนาว บีบสดๆนะตรงนี้เลย โหเป็นสิบบาทเลย รวมทั้งหมดแล้วเท่าไหร่
แก้วเล็กสามสิบห้าค่ะ
แก้วใหญ่สี่สิบ
ถูกต้อง
ถุงสี่สิบ
สี่สิบค่ะ มีแก้วใหญ่ค่ะสี่สิบ
ลุงดำกาแฟโบราณสาขาสืบสิริ ตั้งอยู่ที่ซอยชัยสถิตหนึ่ง ตำบลหนองจบก อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สอง สอง แปด สามารถจ่ายทั้งเงินสดและเงินโอนได้ รับเดลิเวอรี่ฟรี และร้านนี้เปิดรับไลน์แมนและช้อปปี้ อยากให้ทุกคนลองมาดูนะคะ เป็นร้านกาแฟที่เครื่องดื่มโอเคครับ และอร่อย สามารถบอกความหวานได้ด้วย เอาไปเลย เก้าเต็มสิบ